โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Snap Trader นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ VIP ทุกท่านนะครับ มาพบกันนะครับ การวิเคราะห์แผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ 20 นะครับ 2500 เดือน 2 2568 นะครับ ตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้มาวิเคราะห์รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ จากที่เราเห็นกันมานะ ทองคำได้มีการทำไฮเพิ่มนะครับ จากราคาเดิมโซนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาไฮล่าสุดนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ 2,949 นะครับ 2,949 นะครับ นะครับ มีการ break high 2947 นะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าสามารถยืน 2,920 ได้ ใช่ไหม 2,920 ราคาวันนั้นที่เราให้กัน หรือให้เปิดหน้า buy ถ้าราคายืน 2,910 2,907 ได้ให้เปิดหน้า buy นะครับ ตอนนี้นะครับโหขึ้นมาเยอะมากนะเยอะมาก 4-5,000 จุดแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับมีการ break high แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้มีการย่ำตรงนี้เยอะมากนะครับ เป้าหมายคือ 58 นะครับ เป้าหมายเนาะวันนี้ 58 นะครับ เดี๋ยวรอตลาดเปิดช่วงบ่าย 3นะครับ ทีนี้นะ จะมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสสร้างโครงสร้างเพื่อจะขึ้นต่อ แต่อย่าคิดว่าเขาไม่ตบลึกนะเขาจะตบลึกคล้ายๆอย่างนี้ในเมื่อเวลาที่เขาทำไฮแล้วนะครับพอมีไฮใหม่เขาก็จะตบลึกนะครับ อันนี้เนี่ยในโครงสร้างทางเป็น M5 นะครับ ทีนี้นะ เรามาดูของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานของเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนะครับ เรา sell กันตรงนี้นะครับ เรา sell กันตรงนี้ จะขยายภาพให้ดูนะครับ เรามีการเล่น sell กันโซนประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้ โซนประมาณนี้นะครับ TP นะครับ เกือบโดน stop loss เรานะ แต่ว่าไม่โดนนะครับ ขาดอีกนิดเดียวไม่โดนนะครับ แต่ก็รอดมานะครับ ลงมา TP เรานะ ลงมา TP เรานะครับเมื่อวานนี้นะครับ จากอันนี้แผนจากห้อง VIP นะครับ สักครู่นะ เมื่อวานนะ เรา sell กัน 33 35 นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แผนตรงนี้ 3335 นะครับ อันนี้ time frame M3 นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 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 ส่วนนี้ 3335 นะ stop loss 43 นะครับ stop loss 43 นะครับ เมื่อวานนี้นะ ไม่ stop loss นะครับ เมื่อวานเนี้ยเกือบนะครับ เราเล่นย่อตรงนี้นะ TP 1 นะครับ แล้วก็ TP กันไปเสร็จปุ๊บ กราฟพักตัวแล้วขึ้นต่อนะครับ จากเมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้นะครับ high ใหม่เริ่มมาแล้วนะครับ 2,950 นะครับผม อ่ะ มาแล้วครับ จะมีการทำ high ขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้ายืน 50 ได้นะครับ ก็จะขึ้นไป 58 นะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับ แผนตอนนี้นะ เราเนี่ยจะเล่นเป็นย่อ buy นะครับผม แผนวันนี้นะครับ จะเล่นเป็นย่อ buy จังหวะเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าแผน sell มาเล่นได้ไหม ถ้าใครเข้าเนี่ยก็คือให้ตบสั้นตอนประมาณ 5758 นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นได้เขาจะย่อตรงนี้นะครับ เขาจะย่อลงมา เขาจะไปต่อนะครับ แต่เป้าหมายวันนี้ที่ขึ้นไปแน่ๆเลยคือ 58 นะครับ แล้วก็เท่าที่มองเนี่ย เป้าหมายเนี่ยอาจจะต้องกลับยืน trend line นะ กลับไปยืน trend line เพราะว่ามีการ overlap แล้วค่อยๆ overlap ขึ้นกลับขึ้นไปบน trend line นะครับ ก็คือ 2,970 นะครับ 70 78 นะครับ มีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อสำหรับทองคำนะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่าเขาอยากเทขายตรงไหน ในมุมมองผมเนี่ย 3,100 เนี่ย มีโอกาสเทขายอย่างน้อยเนี่ยประมาณสัก 5,000 หมื่นจุดนะครับ แต่วันนี้ถ้าเราเล่นระยะสั้นเนี่ย 2,905 2,959 57 58 ครับ มีการย่อตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย จากเมื่อเช้านี้มันขึ้นมาแล้วพันถึงเกือบ 2,000 จุดแล้วนะ จากเมื่อเช้านี้นะครับ ประมาณสักโลนี้ไหม40จากเมื่อเช้านี้ขึ้นมา 35 นะ 35 ก็ประมาณโซนนี้นะครับ 35 ประมาณโซนนี้จากเมื่อเช้านี้นะครับ ใน time frame M5 ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เกือบสักประมาณเช้านี้ 1,700 จุด 1,700 จุดนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีเนี้ยนะครับ พอเดี๋ยวเขายืน 51 ได้เนี่ย เขาจะไป test 55 test 55 อาจจะมีการย่อปุ๊บเพื่อดึงขึ้นต่อนะครับ ตลาดช่วงบ่าย3เนี่ยจะมี volume สำหรับทองคำนะจะมี volume นะครับ ก็ตรงเนี้ยเวลาเขาย่อเนี่ยให้เล่นหน้า buy นะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่น buy กันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับ time frame M15 หน่อยนะครับ ถ้ามาเล่น buy ถ้าตรงนี้ยืนได้นะ ถ้า 50 52 ยืนได้นะครับ เราจะมาเล่นตรงวัน 50 50 52 นะ ต้องรอให้เขาพักตัวแล้วก็ sideway แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสัญญาณ breakout นะครับ แล้วก็ขึ้นไปขาย 57 นะครับ 57 57 มาตบ sell กันตรงนี้เล่นย่อนะครับ เล่นย่อเพื่อเด้งต่อ เพื่อเด้งต่อ หรือมาเล่นอีกทีหนึ่งแนวรับนี้นะครับ 54 55นะตรงนี้อาจจะใส่ออเดอร์หนึ่งตรงนี้อาจจะใส่ออเดอร์หนึ่งแล้วมาตบไม้ sell ตรงนี้1ออเดอร์เก็บสั้นไปนะครับแล้วก็ล็อกไม้นี้ไว้นะครับแล้วก็ดึงกลับ ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตั้ง TP หน้าไม้ไว้นะครับผมตั้ง SL หน้าไม้ไว้นะครับ นะครับ ตอนนี้คือยืน53แล้วอยู่ดีๆกราฟก็พุ่งมาแล้วนะครับอยู่ดีๆกราฟก็พุ่งนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ ไปแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับทองเรานะ ตอนนี้มีการ test ราคา53นะครับ 2,953 เป็น high ใหม่นะครับตอนนี้เลยนะสดๆตอนนี้เลยนะครับผม high ใหม่นะครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมมีออเดอร์อยู่นะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวพอยืนได้ตรงนี้นะครับเปิดหน้า buy นะเดี๋ยวเขาจะมาอาจจะมาพักตัวโซนนี้นะเปิดหน้า buy พอย่อมาเปิดหน้า buy M1 เนี่ยตอนนี้มีการ ชนแล้วย่อนะครับมีการชนแล้วย่อใน1นาที นะครับ เดี๋ยวพอกราฟดึงตัวกลับขึ้นไปเนี่ย นะครับแล้วย่ออีกทีหนึ่งนะครับ เนาะอาจจะย่อกลับมา51 50อะไรเงี้ยนะครับแล้วเราค่อยเปิดหน้า buy กันนะครับ อ่ะโอเค รอพักตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับรอก่อนนะครับตอนนี้เขาขึ้นมาเยอะเหมือนกัน อ่ะทีนี้นะครับทองคำเนี่ยในมุมมองกว้างๆเนี่ยใน time frame มันเนี่ย มันนี้นะ ตอนนี้เขาขึ้นไปปิด เขาไล่ขึ้นราคาไปปิดแท่งมันเดือนที่แล้วแล้วนะแล้วทำ high ใหม่เรียบร้อยนะครับมันของอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ทำมา high ใหม่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า ไอ high ใหม่เนี่ย อาจจะมี high ใหม่อีกเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ยเคลียร์ไปแล้วนะครับอาจจะมีการย่อลงมาถึงประมาณแนวรับเนี่ย40 40อีกรอบใช่ไหม40อีกรอบตรงนี้ก็เป็นจุดเข้าเรานะ 2,940 ย่อมานะครับเจอแนวรับ ใหญ่นะครับใน time frame week แล้วดึงกลับนะครับเพราะเป้าหมายผมเนี่ยคือ 3,100 นะครับกรอบนี้นะ 3,000 3,040 3,050 นะครับ แล้วก็ถึง 3,100 นะครับ ทองคำมันมีโอกาสขึ้นถึง 60,000 บาทนะจากการวิเคราะห์นะครับถึง 60,000 บาทไทยนะ1บาทเท่ากับ1บาท1บาททองคำเท่ากับ 60,000 บาทไทยนะครับผม ประมาณนี้อาจจะขึ้นไปเทส 50,000 แล้วก็ร่วงแล้วก็ ย่อมาแล้วก็อาจจะให้แบบ เข้าซื้อกันแล้วก็ ไปย่ออีกทีตอน 60,000 ประมาณนั้นนะครับแต่อาจจะเป็นปลายปีหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับใครที่แบบตอนนี้อยากสะสมทองคำแท่งอะไรก็สามารถสะสมได้นะครับมันจะเป็น เทรนที่เป็นขาขึ้นระยะยาวนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ยังเป็นโครงสร้างขาขึ้นต่อเนื่องนะ แต่อีกไม่นานอ่ะมันจะต้องมีการเทขายครั้งใหญ่นะครับ อย่างน้อยต้องมีหมื่นจุด อย่างน้อยต้องลงกลับมาที่ประมาณ 2,700 2,800 2,900 ประมาณเนี้ยนะครับ อาจจะมาเล่นกันโซนเนี้ยนะครับเนี่ยผมพูดวันที่ 20 เดือน 2 เนี่ย จำครับคลิปนี้ไว้นะ มีโอกาสกลับย่อมาแต่ไม่รู้ 2,500 แน่นอนนะครับสำหรับทองคำนะครับ เนี่ย มีการยกตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอ buy ตัวนี้ เหยียดยืด ยืน 53 แล้วมารอ buy 53 นะครับ ไปขาย 57 นะครับ หรือล็อกกำไรไว้ไปขาย 60 65 นะครับสำหรับทองคำเนาะ โอเคนะครับ แต่พรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ย พรุ่งนี้นะครับ อาจจะมีการไล่ราคาขึ้นไปแล้วทุบลงมา เทขายตอนดึกดึกนะครับ วันศุกร์จะมีการเทขายดึกๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยตามหลักของทองคำเนี่ยของที่เราเทรดกันมาเนี่ย สังเกตดูนะ ไม่ทำ high ใหม่เลย ไม่ไปค้างข้างบนก็ลงมาเทขายข้างล่างเนาะ มันจะจบแท่ง week เนี่ย มันจะมีคนที่เขาเล่น time frame week เนี่ยเทขายเนาะนะครับ ตรงนี้คือบางทีถ้าเราดูพฤติกรรมกราฟเนี่ยดูทุกวันทุกวันเราจะรู้นะครับว่าเฮ้ยช่วงนี้เขาจะทำขาย ช่วงนี้เขาจะเข้าซื้อนะครับผม โอเคนะครับสำหรับทองคำเนาะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอนะครับ เป็นเล่นน้อยย่อ buy นะครับ เนาะส่วนตบ sell เนี่ยตบสั้นเห็นปะถ้าเขายืน 24 ไม่ได้เห็นปะเราตบสั้นได้ใช่ปะตอนนี้400 จุดแล้วนะครับ ถูกไหมแต่ถ้าสมมติยืนได้ 50 ปุ๊บเขาจะพักตัวแล้วเราก็มาเล่น buy ตรงนี้นะครับ อาจจะ buy สูงไปหน่อยอาจจะต้องลดหลอดลงมานะครับ พอเริ่มบวกแล้วค่อยเปิดไม้เพิ่มนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค BTC เป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ BTC กลับตัวแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เขามาเข้าโซนสีเขียวนะครับ นี่นะนี่นะ เรามาเข้าโซนสีเขียวนะครับ เห็นไหมเมื่อวานนี้นะครับ ลงมาเมื่อวานผมไม่ได้มาอัดวิดีโอนะ เมื่อวานก่อนนะครับ ลงมาโซนสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบวกกันแล้วนะครับ โซนสีเขียวก็มา ประมาณสัก 93,000เกือบ 92,000เนี่ย ตอนนี้ขึ้นไป 97,000แล้ว ตอนนี้ น่าจะกำไรกันแล้วนะสำหรับใครที่ดูคลิปนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ แล้วน่าจะย่อลงมานะครับ ลงมาที่ประมาณโซนเดิมนะครับ เพื่อจะขึ้นต่อนะครับ หรือถ้าไม่สามารถชนะ high ได้เนี่ยเขาก็จะตบลงมาอย่างนี้เลยนะครับเขาก็จะลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีการเบรกโครงสร้างนี้ลงไปนะครับเนาะ โอเคสำหรับการอัดเสียงประมาณนี้ก่อนนะสำหรับรอบบ่ายนะเพราะว่ากราฟเนี่ย มีการเฉลยแล้วนะว่าเป็นขาขึ้นนะสำหรับทองคำนะครับผมส่วน BTC ก็เล่นพอย่อมาให้เข้านะครับโซนสีเขียวของเรานะครับ 92,000 93,000นะครับ ส่วนทองคำเนี่ยพอย่อลงมาเนี่ยเดี๋ยวรอโซนเข้านะถ้ายืนตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาดึงกลับถ้าเขายืนตรงนี้ได้ค่อยว่ากันนะครับ โอเคงั้นวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ